พวงมาลัยหมุนเอาติ
ก็ไม่หมุนกับวินเลย
ตำบักหุ่งสู้เขากิน ฝนตกบ่บ้านเฮา
แต่ว่าเขายังบ่มาสิ
แต่ว่าเขาบ่มา
เอาถ้วยแบ่งมาแน่นั่นถ้วยแบ่งต้มไก่
แบ่ง
อยู่ในตาข้าเจ้าที่พ่อบอกคุณสงวนน้องค่ะ
อืม
ผาน้ำเกิ้ง
เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาแดดเนาะถ้าแดดให้กินเมื่อไหร่เนาะ อากาศก็เป็นใจเนาะ
แล้วเธอเอาต้มไก่ปะ
ยังเอาเลย
ล่องแพผาเกิ้งผานาง
นี่ว่าโชคดีละตาบ่ขึ้นไปมัน สั้นมัน
แพผานางผาเกิ้งนี่เหรอ
อีกจักโล
ใช่อันนี้ไหม
ใช้อันเดียวนี่แหละ แต่เข้าไปดูขอเส้นทางมัน ว่าตรงอันตรงนี้คือตรงกันกับวัดพอดีแต่ว่า ผาตัวนี้
สิริสิมาบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตอนนี้เขาเลี้ยวต้องเลี้ยวขวาออกไปนะครับ
มันเป็นบันไดมันก็เลย
เขาจะไป กินหมูกระทะกันนะทุกคน
คอยสั้นไม่ยังเข็มตอนนี้
ก็สมัยตะกี้มันบ่มีบันไดแบบนี้มันไปง่ายเด้มันบ่เมื่อยมันเป็นเริ่ม
ตะเกียนเป็นเริ่มเป็นอัน
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
ประมาณ3 กิโลหามพอดี
ว่าซุปลอตเตอรี่ว่ามีหอนคนมาหามกันลงว่าติ
ใช้เป็นแต่หามอยู่มันอากาศบ่มี
ยางมาเมียซะแน่ว่าติ
เออ
ฉันแทงเมียอยู่นี่ มือฉันสั่น
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวา
นะ
มุ่งหน้าทางตะวันตก
แม่นเนี่ยละมันสีมันนี่
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
ทั้งซ้ายใส่หนู
นี่เด้
เลี้ยวขวาลงไปนี่
เดี๋ยวลงไปกันอ๋อโอ้นี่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 
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เป็นสีมัวดิเธอ
เอารถไปได้อยู่มันบ่
ก็จะจอดแล้วเขาก็จะ
เนี่ย
พาเข้าไป
ซีรีฉัน
แมนเอาเลย <laughs> บ่มีรีวิว
ฉันโดดลาดเขาเลยไหม
เป็นแบบนั้นไปละ
เอาคนละลานติ
เอานั่งได้ฮะ ซุ่มเนี่ยเหรอติ
เอาแพไหนดีคะ แพหกเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบร้อย
เอาอันไหนครับชี้เลยก็ได้
เอาแพเจ็ดนี่ก็ได้ค่ะ
เนี่ย โอเค
แพหกเมื่อวานเชือกมันขาด
<laughs> โอเคครับไม่เอาก็ได้ครับ
ไม่เอา
วันแค่
เอาลง
เอาแพเจ็ดนี่แหละ
หกเสียกขาด
ครับ
ไปพ่อลง
ลงมา
แบทไปจูงมือแล้วพ่อ
นี่นี่มาจับนี่
มีเหล้าอยู่
นี่มาจับนี่ จับนี่จับนี่จับนี่ ขาปั้น <laughs> ตอนนี้เอาลงแพแล้วชุบ นี่ครับทุกคนเอาย่างดีๆเด้อ
พ่อจับด้วยพ่อ
มันโยกเฉยๆค่ะไม่เป็นไร
<laughs> งามอยู่เด้อ
ตอนนี้ปวดขาแล้วมาวินต่อดูนี่
วิวได้อยู่เด้อทุกคนโอ้โห
นั่งเก้าอี้หรือนอนเปรอก็ได้
feel แบบ
โอเคค่ะ
คือภูผาม่านเลยนะครับทุกคน
บ่าย 3
เพิ่นมากินข้าวแลงติ <laughs> ส่วนมากเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ครับคนหลาย
เอาดองแดงเผ็ดๆที่สุดในโลก
จ้ะ เสาร์อาทิตย์แต่คนหลาย เมื่อวานบ่าย
เอาดอง
3:30เดี๋ยวนี้เพิ่นมา
ดองแดง
เพิ่นมาแต่ทางหนองบัวลำภูพุ่นล่ะ
ดองแดงหนึ่งแล้วก็
โอ้ครับ
โอ้ยเรียกพาดลม
จิมมี่
เขาเล่นน้ำ
ที่
เขามีชูชีพอยู่มั้ง
เสื้อไฟอีกแล้ว
ว่าเร็วไปคือ บึบลงอยู่เสร็จ
ไม่เคยกินสักทีเลยตำดองแดง
พูดถึง ว่าวิวเพิ่นงามดีอยู่เด้เนาะ
ได้เลยล่ะ
วิวได้เด้วิวสวยมากเลย
ฝนตกบ่บ้านเฮา ที่
โอ้250 บาท ต่อชุดเป็นแพ็คมาอย่างดีเลย หมูกระทะแบบ original มีแต่หมู คนเมือง
แล้วหมูออต้า
หมูรวมเลย250 บาทนะครับ ชุดหนึ่ง อันนี้อย่างยำ มันทุกคนซีนมาอย่างดีนะทุกคนเพราะว่าทั้งคืนทุกคนมึง นี่คือยำรวมนะครับ
ตุ๊กตาเราลงมาเคียง
อันนี้ ตำดองแดงทุกคนเห็นเส้นบ่นี่นะครับเส้นดองแดง
ซื้อบ่ฮอดพี่ดอก
โตลงแล้ว <laughs> หลายอย่างแล้ว หลายอย่างแล้วนะครับ อันนี้ก็ตำอีกนะครับ
ป๊าดป่าไง
อุ้ยปลาเยอะ
เอาที่เลยสิกินเบิดไป
โอ้
<laughs>
เบิดไปนี่พ่อแล้ว
ห่อได้เนาะ
นึกว่ามันสิ
แล้วเข่าเจ๊
น้อย
ข้าวมาแล้วไง
อ๋อข้าวมาแล้วใช่ไหม
ๆเข้ามาแล้ว
หมดยังกับข้าวลุงหมดยังครบยังคะ
ครบแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ก็ได้เยอะ
นี่ทุกคน นึกว่าสิจานหน่อยๆทีนี้เลยสั่งหลายจาน ทุกคนบอกแต่บอกคง จานบักใหญ่ <laughs> ครับ
ตำบักฮุงพะโล้พะงันกันไป
อันนี้คือปลาตัวเบลอเลยนะครับ
นี่เก็บจะเบิ่งปลาสุดไป
ปลาทอดสมุนไพรนะครับทุกคน
กินบ่ได้ก็กินได้แต่
ปลาคือตัวหนึ่ง
พ่อเบิ่งปลา
ปลาคือตัวหนึ่งเลยทุกคนมึง
คือเก็บถอดเฮียกี่วันแล้วแต่
อ๋อ
หัวแท้ละ
นี่หมูกระทะกำลังห่วยๆนะครับ ปลาข้างนี้ก็ต้มยำทุกคน
น้ำตื่นขึ้นก็กินซะ
ดูข้าวก็เยอะ
นี่นะครับ นี่เข่านะครับ แมวไปนี่ จากเลี้ยงคนละจังสิเหมือนเนาะ
อิ่มแล้วก็นอนต่อแม่นแล้วว่าอีหยังกันฮึ ที่พ่อบอกคุณสงวนน้องทำ พาน้ำเกึ้ง
เดี๋ยวจะต้องเป็นอากาศไม่แดดเนาะถ้าอยากให้กินเมื่อไหร่เนาะ อากาศก็เป็นใจเนาะ
แล้วจะเอาต้มไก่ปะ
ยังเอาเลย
นี่อย่างทอดเนี่ย
ปลาทอด
ปลากรอบดีดี
ตะไคร้
กรอบดีดี
นี่แหละแนวที่พ่ออยากได้
ย้ำไหมโคตรได้หลาย แซ่บอยู่
ที่เขาปัญญาตลาดแก่เขา
น้ำจิ้มอันใดเป็นอันใดอะ
จิ้มปลา น้ำจิ้มปลา
นี่น้ำจิ้มซุกี้
ตะไคร้มันบ่เลย มันบ่กรอบ
แต่ทางร้านนี้เพิ่นจอดแล้วโอ้50 บาทเลยเนาะอมเนาะ
อืม
ค่า service
เรื่องบ้านจากมันขึ้นบ่ เพราะว่ากูจองไปในรีวิว
แล้วผักเขาให้ไม่กักเลยนะดูเป็นก้อนเลย
อืม เพราะนี่ให้นอนนี่คือหลับไปเลยที่ตอน ขึ้นฟังกัน รู้สึกอยากเหยียบแผ่นดินแล้วแต่
เหยียบแผ่นดินโดนด้วย โอ้ย ติดตัดติดตัด
ย้ำออกไปทางนี้เห็นบ่ครับ นี่อ๋อทางนี้ก็ได้คือกันแม่นบ่ โอเคครับ
งามแท้
สวยเนาะ คือญี่ปุ่นบ่เมื่อข้างหน้าสวยเนาะ
บ่จักบ่เคยไป
เดี๋ยวไปญี่ปุ่น
น่าจะตัดต้นไม้ออกหมดเนาะไอ้มันโล่งเนาะ
สร้างกกนี่เนาะบัง
เออเอาดีๆถ้ามันโล่งมันจะงามเลยนี่
เอาจังสิเราเดี๋ยวไปญี่ปุ่นเรามาเทียบกัน
<laughs> บินไปญี่ปุ่นแป๊บ เอ้ยแต่วิวนี้สวยมากเลย
นี่เขาสิดำยามใด